สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาวแฟนเพจและ YouTube ทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาเอาใจสายครอบครัวนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะรถ Fortuner นะคะ เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ สายครอบครัวนะคะ จากใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ ใครที่กำลังมองหารถอยู่นะคะ ครอบครัวใหญ่บอกเลยว่าวันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาโตโยต้านะคะ Fortuner 2.4V มีให้เลือกตั้งแต่แบบธรรมดาหรือว่า 4 Wheel นะคะ บอกเลยว่าภายในออปชั่นเพียบนะคะ หากใครสนใจนะคะ เดี๋ยวตามมาชมคลิปนี้ให้จบเลยจ้า สำหรับ Fortuner ของเรานะคะ ตอนนี้ก็มีให้เลือกกันนะคะ2สีด้วยกันนะคะ สีดำและสีขาวนะคะ บอกเลยว่ามาในสภาพเกรด A มากๆนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ สามารถมาซื้อที่เสรีไทยรถสวยได้เลยนะคะ เรามีตั้งแต่แบบโฉมหน้าแบบนี้นะคะ สีดำนะคะ จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ตัดกับสีขาว หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวสีขาวนะคะ มีนะคะ ตัวอักษร Fortuner มาแบบนี้เลยนะคะ สภาพบอกเลยว่า สวยงามนะคะโฉบเฉี่ยวทั้งสองคันเลยนะคะ ใครชอบ สีไหนถูกโฉลกกับสีอะไรนะคะ ก็มาจับมาจองกันได้เลยนะคะ น้องเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่ สำหรับสภาพของรถนะคะ รับประกันเลยว่ารถของเราไม่ผ่านการชนพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ 100% นะคะ สามารถตรวจเช็คได้นะคะ หากตรวจเจอนะคะ ยินดีรับซื้อคืน 100% นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาดูสภาพ ล้อกันบ้างค่ะสำหรับตัวล้อนะคะเราปรุงแต่งนะคะยางให้ใหม่ทั้ง4ล้อนะจ๊ะก่อนออกรถไปเราตรวจเช็คให้30รายการนะคะ ก็ลงแม็กมาเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ จากศูนย์โตโยต้าเลยนะคะ สภาพสวยเกรด A แน่นอนนะคะ บันไดข้างนะคะ สภาพนะคะ ยังแข็งแรงและทนทานไม่มีรอยตำหนินะจ๊ะ ตัวจับโครเมียมนะคะ ยังอยู่ดีนะคะ ไม่มีรอยสนิมเลยนะคะ สีดำบอกเลยว่าเป็นสีที่สวยมากๆนะคะ เป็นสีที่หายากนานๆจะเข้ามาทีสักครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ ก็รีบมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่า Fortuner สีขาวสีดำนะคะ เป็นตัวขายมากๆนะคะ ใครที่กำลังรอนะคะ ก็รีบมาจับมาจองเลยนะคะ มัวแต่มองบอกได้เลยว่าติดจองแน่นอนนะคะสำหรับร้านของเรานะคะ รถมาไวไปไวมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ดูกันหน่อย นะคะ ก่อนจะไปชมภายในนะคะสำหรับ Fortuner ของเรานะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วนะคะ สัมผัสที่ปุ่มตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะขึ้นมาเป็นแบบไฟฟ้าได้แล้วนะจ๊ะ มาดูสภาพกันหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ สำหรับรายละเอียดด้านหลังนะคะ สภาพหัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยขันทุกตัวนะคะ สภาพยังเดิมๆทุกจุดแน่นอนนะคะ รถบอกได้เลยว่าใช้งานมันน้อยมากนะคะ ไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ นี่สภาพฝากระโปรงหลังนะคะ น้องเฟิร์นให้ไปเลย 98% นะคะ บอกเลยว่ายังใหม่กริบมากนะคะ ด้านหลังนะคะของเขาก็สามารถที่จะพับเก็บได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีคนนั่งนะคะ ยังนะคะเป็นที่แคมปิ้งได้อีกด้วยนะคะ สังสรรค์กับครอบครัวนะคะ เที่ยวทะเลนะคะ เที่ยวต่างจังหวัดนะคะ นอนกลิ้งได้ตามสบายเลยนะคะ ใครที่มีลูกเล็กเหล็กแดงนะคะ ลูกลูกหลานๆเยอะๆนะคะคันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ นั่งกันได้นะคะ อัดกันได้อ่ะ8-9 คนเลยนะคะ นี่ สวยงาม ตามท้องเรื่องมากๆนะคะ นี่เดี๋ยวเป็นให้ดูนะคะ เพียงแค่ สัมผัสนะคะ ก็สามารถที่จะลงมาแบบง่ายๆแล้วนะคะ สะดวกสบายนะคะ มีจุดเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ นี่ บอกเลยว่าออปชั่นภายในนะคะ ยังใหม่มากทั้งสีขาวและสีดำนะคะ วันนี้ก็ยกตัวอย่างมาเป็นสีดำให้ดูก่อนนะคะ แต่ว่าสภาพภายในก็คือเกรด A เหมือนกันนะจ๊ะ นี่ ก่อนจะไปชมภายในนะคะ เราแวะมาชมตัวล็อกเด็กให้ด้วยนะคะสำหรับฟอร์จูนของเรานะคะ ก็ยังคงนะคะโตโยต้าก็ยังคงนะคะ สร้างตัวล็อกเด็กนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะต่อการขับขี่บนท้องถนนนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเอาใจสายครอบครัวเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับ Fortuner นะคะ นั่งกันได้แบบ อลังการแน่นอนนะคะ สภาพก็หรูหรานะคะอลังการ สวยงามนะคะ สภาพสวยเกรด A นะคะ รถนะคะ ถ้าไม่บอกว่าเป็นมือสองนะคะ น้องเฟิร์นคิดว่าเป็นมือหนึ่งเลยนะเนี่ยนะคะ สภาพเทียบเท่ามือหนึ่งป้ายแดงมากๆนะคะ สวยงามเลยจริงๆ นี่ เรามาดูออปชั่นกันบ้างนะคะ นี่ แผงประตูของเรานะคะ ก็เป็นแบบเดิมๆมาจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยเปลี่ยนรอยถอดนะคะ สภาพหัวน็อตนะคะ ยังเดิมๆทุกตัว เม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ทุกจุดนะจ๊ะ ไม่มีรอยขันถอดแน่นอนนะจ๊ะ ตัว ปุ่มปรับกระจกนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าเลยทั้งคันนะจ๊ะ นี่ให้ดูเม็ดอาร์คกันหน่อย นี่ สำหรับเม็ดอาร์คนะคะ ก็ยังเรียงสวยกลมครบทุกจุดเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ สวยงามมากๆนะคะ การดูรถมือสองนะคะน้องเฟิร์นเน้นย้ำให้ทุกคลิปนะคะว่าต้องดูนะคะในส่วนของตัวเม็ดอาร์คให้ดีนะคะ เพราะว่ารถจะชนมาหรือไม่ชนมานะคะ ต้องดูที่ตัวเม็ดอาร์คนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการชนมาแล้วเม็ดอาร์คตรงนี้จะหายไปเลยนะคะ แต่ว่ารับประกันว่าของเรานะคะ มาตรฐานสูงแน่นอนนะคะ รถไม่ดีเสรีไทยรถสวยไม่เอามาขายแน่นอน เพราะเราล็อกคำว่ารถสวยไว้แล้วนั่นเองนะจ๊ะ ฟอร์จูนของเรานะคะก็จะเป็นแบบ ระบบออโต้นะคะ ใช้งานง่ายระบบ Eco Mode Power Mode นะคะ ระบบ ประหยัดพลังงานนะคะ บอกเลยว่ามีมาให้ครบนะคะ พื้นที่อำนวยความสะดวกบอกเลยว่าหลากหลายมาก ๆนะคะ ใครที่เป็นสายเล่นฟอร์จูนรถใหญ่อยู่แล้วนะคะ ก็จะรู้ว่านะคะ ของเขาออปชั่นแน่นที่สำคัญนะคะ ของเรานะคะยังเป็นในส่วนของปุ่ม push start นะคะ ใช้งานง่ายทันสมัยนะคะ คันนี้เป็นปี 2019 นะคะ ทั้งสีขาวและสีดำเลยนะคะ ราคาเท่ากันปีเท่ากันนะคะ แต่ต่างกันที่สีสภาพสวยเกรด A เหมือนกันนะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นแบบ multifunction แบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆมาจากโรงงานนะจ๊ะ ระบบไฟนะคะ ยังทำงานได้ดีอยู่นะคะ ไม่เกิดการเสียหายอย่างแน่นอน นะคะ ใครอยากได้คันไหนสีไหนถูกโฉลกกับสีอะไรนะคะ ก็ติดต่อมาหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ เอกสารไม่มียุ่งยากแน่นอนออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ไปได้เลยนะคะ จัดเต็มนะคะ เท่าราคารถไปเลยนะคะ ออกรถเริ่มต้นเพียง 6,500 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ คันไหนนะคะ ก็มาจับมาจองเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ นี่ดูสภาพรถกันได้เลยนะคะ สวยเกรด A ทุกคันนะคะ